สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายอาจารย์โอเล่ เคยเตือนเหล่าดาราดัง จะมีข่าววงการบันเทิงสะเทือน ถึงกับขนลุกกับคำทำนายของอาจารย์โอเล่ เรียกว่าเป็นกระแสที่กำลังเดือดมากๆสำหรับวงการบันเทิงนี้ กับพฤติกรรมของดาราบ้าง คนที่ทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตต่างรู้สึกเสียใจ และเสียดายกับดาราที่ชอบกัน และล่าสุดได้มีชาวเน็ตได้ขุดคลิปของอาจารย์โอเล่ที่เคยทำนายเกี่ยวกับเหล่าดาราและคนในวงการบันเทิงที่จะเกิดขึ้น โดยในคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำนายไว้ตั้งแต่ปี 2566 ที่เคยทำนายไว้นั่นเอง โดยอาจารย์โอเล่ได้ออกมาทำนายในรายการคุยแซบโชว์ ซึ่งในรายการได้พูดว่า หลังสงกรานต์เป็นต้นไป การลงทุน การเซ็นเอกสาร การเซ็นสัญญา ในบุคคลที่มีชื่อเสียง โดยเฉพาะพี่ๆศิลปินทั้งหลาย จะต้องระมัดระวัง จะมีข่าวปรากฏอย่างชัดเจนในเรื่องของ โอ้โห ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ล่ะ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องโดนโกงอย่างนี้ และจะมีเรื่องสะเทือนวงการในเรื่องของการเซ็นเอกสาร ในเรื่องของธุรกิจที่ไม่เป็นธรรม อะไรประมาณนี้มากมาย คำทำนายปี 2567 นิติสงคราม อาชญากรรมลึกลับ ภาวะเงินเฟ้อ การคลังอ่วม ผ่าดวงเมืองปี 2567 โดยอาจารย์พินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ อ่านคำพยากรณ์เหตุการณ์สำคัญของบ้านเมือง จากอิทธิพลของดวงดาวสำคัญ เริ่มจากดาวพฤหัสบดีปี 2567 โคจร 2 ราศี ปัจจุบันนั้นโคจรตรงราศีเมษ และจะอยู่ไปถึง 30 เมษายน 2567 จากนั้นจะย้ายเข้าราศีพฤษภ ไปจนถึง 13 พฤษภาคม 2568 ก่อนจะย้ายราศีเข้าราศีมิถุน ตามตำราดาวพฤหัสบดีอยู่ในราศีเมษ ภพที่ 1 ของดวงเมือง ประเทศจะเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความผาสุก การค้าขายดี สัมพันธไมตรีกับต่างประเทศดี มีสันติสุข ศาสนาแพร่หลาย กิจการการกุศลก้าวหน้า ปีนี้อายุเมืองครบ 242 ปี ดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกินีจร จะให้ความยุ่งยาก ให้ผลร้าย ให้โทษทางด้านของกฎหมาย ศีลธรรม คือ เกิดการใช้กฎหมายมาห้ามหันกัน หรือที่เรียกว่า นิติสงคราม ชิงไหวชิงพริบ ชิงผลประโยชน์ ทว่าเกณฑ์ร้าย บาปพระเคราะห์ การบัญญัติกฎหมาย การเงินจะชะงัก เพราะเกิดภัยจากคะแนนเสียงข้างมากกระทบกับพรบบางฉบับ เกิดความวุ่นวาย ในพรรคการเมืองเกิดปัญหายุ่งยาก โดยเฉพาะกฎหมายการเงิน ถ้าดาวเคราะห์เบียนมาจากภพที่ 8 บุคคลสำคัญ รัฐบุรุษบางคนก็จะถึงแก่กรรม และหากถ้าเกิดในภพ 11 หมายถึงรัฐสภา ทำนายว่า สสคนสำคัญอาจจะถึงแก่กรรม และต้องมีการเลือกตั้งซ่อม ผ่าดวงเมือง โหรเตือนแรงข้ามปี ปี 2568 แรงมากจริงๆ แต่ละพรรคการเมืองเริ่มมีอิทธิฤทธิ์ของตัวเอง จะเห็นมากในเดือนพฤศจิกายนแล้วธันวาคมแรง ปีหน้าน่ะแรงทั้งการเมือง โรคภัยไข้เจ็บ เศรษฐกิจบอบช้ำ ใครๆก็ว่าเดือนตุลาคมคือที่สุดของความแรงในทุกๆด้าน คอลัมน์ตรวจการบ้านจึงไม่พลาดต้องมาสนทนากับหมอดูเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย อาจารย์โสรจะนวลอยู่ เปิดตำราดวงดาววิเคราะห์กันตามหลักโหราศาสตร์ โดยย้ำว่าปี 2567 นี่แค่เริ่มต้น โดยอาจารย์โสรจะเปิดฉากกล่าวว่าในปี 2568 ที่จะถึงนี้เป็นช่วงสำคัญทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคมและสุขภาพ ซึ่งมีต่อเนื่องมาจากสิ่งที่ทำและเห็นในปี 2567 เรียกได้ว่าปี 2568 จะเป็นปีที่หนักมากและเป็นทั่วโลก เพราะดวงดาวสำคัญเคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ ที่พิเศษน่ะมี2ดวงคือดาวเสาร์กับดาวพฤหัส แต่ดวงดาวที่มองข้ามไปก็คือราหู ซึ่งดาวทั้ง3ดวงจะเคลื่อนไหวพร้อมกัน เดือนเดียวกัน โดยดาวเสาร์จะดูง่าย เพราะเป็นดาวที่มีผลหรือแรงน้อยกว่าอีก2ดวง ส่วนดาวพฤหัสที่จริงแล้วเป็นดาวดี แต่บังเอิญย้ายจากกลางราศีเมษไปซ้ายมือน่ะเข้าราศีถัดไป จากเดิมที่ต้องถอย แต่กลับกลายเป็นการย้ายแบบเดินหน้าทำให้อะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงเช่น เรื่องของธุรกิจมีการเคลื่อนไหว มีอะไรแปลกๆ และที่สำคัญคือมีอะไรเกี่ยวกับเด็กๆเยอะมาก มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์กับผู้ใหญ่ ความเป็นอยู่ของสังคม และจะว่าไปก็เกี่ยวกับการเมืองด้วย ก่อนหมดปี 2567 อาจจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น แต่ในที่สุดมีโอกาสที่จะมีคนมาช่วยแล้วค่อยๆผ่านไป นอกจากนี้ต้นปี 2568 มีเกณฑ์ที่เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ขึ้นอีก ต่อเนื่องจากปลายปี 2567 เหมือนกับว่าเป็นโรคเก่าติดต่อจากสัตว์ดูเหมือนเป็นโรคธรรมดาเหมือนจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ที่จริงน่ะมีการพัฒนาจนอันตรายติดต่อกันมากเรื่องนี้น่ะต้องระวังนิดนึงเพราะหนักและเหมือนจะหนักทั่วโลกจึงต้องไม่ประมาทต้องช่วยกันดู และสื่อสารอย่าปิดบังข้อมูลถึงจะพอช่วยกันได้เพราะถ้ารู้เราสามารถป้องกันได้ไม่ใช่บอกแค่ว่าโรคนี้เคยเจอแล้ว คำทำนายปี 2567 ปี 67 หนักแน่ หมอปลายแพรกระซิบเปิดดวงประเทศปี 2567 ทักแรงหนักหนาสาหัสกว่าปี 2566 สำหรับปี 2567 ปีมะโรงงูใหญ่รายการตี10 Day at 10 Day ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 3 ออกอากาศวันเสาร์ดำเนินรายการโดยคุณวิทยวัฒน์สุนทรวิเนศ ชวนหมอปลายแพรกระซิบมาทำนายดวงชะตาปี 2567 ทั้งนี้หมอปลายแพรกระซิบนั้นได้ระบุว่า ต้องเตือนให้ระวังโดยเฉพาะช่วงใกล้สิ้นปี วันเลขคู่ประมาณ 28 ธันวาคมต้องระวังเหตุเกี่ยวกับเวทีอาจจะมีกระแสไฟฟ้าลัดวงจรเป็นเหตุในประเทศ ล้วนเกิดอุบัติเหตุจากไฟโดยเฉพาะเรื่องไฟไหม้จะเกิดในแถบปริมณฑลไม่ใช่ในกรุงเทพจะเป็นโรงงานสถานที่เก็บของ เกิดช่วงก่อนขึ้นปี 2567 จากนั้น หลังผ่านพ้นมกราคม 67 สิ่งที่ต้องระวังจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ต้องระวังของมีปีกสิ่งที่มีปีกนั้นอันตรายทั้งหมดโดยเฉพาะเชื้อโรคถ้าหากมีวัคซีนตัวใหม่เข้ามาก็แนะนำว่าต้องฉีด สรุปโดยภาพรวมปี 2567 จะแย่กว่าปี 2566